เลยครับผมจะเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับ JAS สามสิบเก้า Gripen เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ โดยจะเล่าเป็นเนื้อหาต่อเนื่องไม่ใส่หัวข้อย่อยหรือตัวแบ่งหัวข้อใดๆตามที่คุณขอครับ ขีดขีดขีด JAS สามสิบเก้า Gripen หรือที่หลายคนเรียกกันว่ากริเพนเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทซาบ ซับ เอ บี ของประเทศสวีเดนจุดเด่นของเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้คือความสามารถในการปฏิบัติการได้อย่างอเนกประสงค์ ทั้งการโจมตีทางอากาศการโจมตีทางพื้นดินและการลาดตระเวนจึงได้รับชื่อว่าแจ๊สซึ่งย่อมาจากแจ๊สแปลว่าขับไล่ Attack แปลว่าโจมตีและ Spaning แปลว่าลาดตระเวนโดยเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพอากาศที่ต้องการความยืดหยุ่นความคล่องตัวสูงใช้งบประมาณไม่มากเกินไปและยังคงทันสมัยอยู่เสมอจุดเริ่มต้นของโครงการกริเพนมาจากความต้องการของกองทัพอากาศสวีเดนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ต้องการทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่างซาบ สามสิบห้า ดราเคนและซาบ สามสิบเจ็ด วีเกนด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เล็กกว่า เบากว่าและสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายกว่า รวมทั้งต้องมีความสามารถสูงเทียบเท่าหรือเหนือกว่าเครื่องบินตะวันตกในยุคนั้น การพัฒนาเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และต้นแบบของ JAS สามสิบเก้า ได้ทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากนั้นก็มีการทดสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจนสามารถเข้าประจำการกับกองทัพอากาศสวีเดนในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กริเพนถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดเล็กแต่มากด้วยประสิทธิภาพ มีการใช้เทคโนโลยี Fly-by-Wire ซึ่งเป็นระบบควบคุมการบินด้วยสัญญาณไฟฟ้าแทนการเชื่อมโยงกลไกแบบเก่า ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง สามารถตอบสนองต่อคำสั่งนักบินได้รวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังใช้การออกแบบปีกแบบเดลต้า Delta Wing ร่วมกับ canard canard ด้านหน้าซึ่งช่วยเพิ่มแรงยกและทำให้เครื่องบินมีความเสถียรแม้บินที่มุมโจมตีสูง อีกทั้งยังช่วยให้ขึ้นบินและลงจอดในระยะสั้นได้เป็นอย่างดีเหมาะสมกับแนวคิดการป้องกันประเทศของสวีเดนที่ต้องการใช้ถนนหลวงเป็นรันเวย์ฉุกเฉิน ในด้านขุมพลัง JAS สามสิบเก้า Gripen ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่น Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ ของสหรัฐอเมริกาเครื่องยนต์นี้ให้แรงขับประมาณ แปดสิบ กิโลนิวตันเมื่อใช้สันดาปหลังทำให้กริเพนมีความเร็วสูงสุดประมาณมัคสองและมีพิสัยบินไกลกว่า สามพัน กิโลเมตรหากติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกขณะที่รัศมีทำการรบอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตรซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการป้องกันประเทศและโจมตีเชิงยุทธวิธี ด้านระบบอาวุธกริเพนสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ ไอริส ที รวมถึงขีปนาวุธเมตอร์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่มีสมรรถนะดีที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มาเวริก และอาวุธปล่อยนำวิถีครูซ เค อี พี ดี ส สามร้อยห้าสิบ รวมทั้งสามารถใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ จี พี เอส ได้ทำให้กริเพนเป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพครบถ้วนสำหรับการรบสมัยใหม่ อีกทั้งยังติดตั้งปืนอากาศขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด สำหรับการรบระยะใกล้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของกริเพนคือค่าใช้จ่ายในการใช้งานที่ต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆในตะวันตกเช่น เอฟ สิบหก หรือ Eurofighter Typhoon ข้อมูลบางแหล่งระบุว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบินของกริเพนอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่าเครื่องบินขับไล่หลายรุ่น ทำให้ประเทศขนาดกลางหรือประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเข้าถึงได้ นี่เป็นเหตุผลที่หลายประเทศเลือกจัดหา เช่น ฮังการี สาธารณรัฐเช็ก แอฟริกาใต้ และบราซิล นอกจากเวอร์ชั่นพื้นฐาน JAS สามสิบเก้า เอ และ บี ที่ใช้ในช่วงแรกแล้วต่อมาได้มีการพัฒนาเวอร์ชั่น ซี และ ดี ที่รองรับระบบอาวุธมาตรฐาน NATO และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ รวมทั้งมีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ล่าสุดคือรุ่น JAS สามสิบเก้า อี เอฟ หรือที่เรียกว่า Gripen เอ็น จี Next Generation ซึ่งมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เป็น General Electric เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี ที่ให้แรงขับมากขึ้นมีเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น Raven อี เอส ศูนย์ห้า ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวล้ำ และยังสามารถบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากกว่าเดิม ถือว่าเป็นการยกระดับกริเพนเข้าสู่มาตรฐานของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า ได้อย่างเต็มตัว สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้ตัดสินใจจัดหา JAS สามสิบเก้า Gripen เข้าประจำการเพื่อตอบแทนเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า ที่ปลดประจำการโดยมีการลงนามสัญญากับรัฐบาลสวีเดนในปี สองพันเจ็ด เพื่อจัดหากริเพน ซี ดี รวมทั้งระบบเรดาร์และการสนับสนุนอื่นๆ เครื่องบินกริเพนของไทยประจำการอยู่ที่กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีและถือเป็นหัวใจสำคัญของกำลังรบทางอากาศไทยในปัจจุบัน กองทัพอากาศไทยไม่เพียงได้รับเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังได้รับระบบควบคุมและเตือนภัยทางอากาศซาบสามร้อยสี่สิบ ทำให้เกิดระบบการรบครบวงจรแบบ Network Centric Warfare ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศอย่างก้าวกระโดด กริเพนยังขึ้นชื่อในเรื่องความง่ายในการบำรุงรักษา เครื่องบินถูกออกแบบให้เจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนสามารถดูแลได้ภายในเวลาอันสั้น เครื่องบินหนึ่งลำสามารถเตรียมพร้อมขึ้นบินได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังลงจอด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมกับแนวคิดการรบที่ต้องใช้ความรวดเร็วและความยืดหยุ่นสูงของสวีเดนและประเทศผู้ใช้งานรายอื่นๆ นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นบินจากทางหลวงหรือรันเวย์สั้นๆได้ทำให้ยากต่อการถูกโจมตีทำลายฐานทัพทางอากาศ แม้กริเพนจะไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับ เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด แต่ก็มีชื่อเสียงในด้านความคุ้มค่า ความคล่องตัวและความเหมาะสมกับประเทศที่ต้องการรักษาความมั่นคงโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกพัฒนาต่อเนื่องและได้รับความสนใจจากหลายประเทศที่กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ทันสมัยแต่ไม่เกินกำลังทางการเงิน กล่าวโดยสรุป JAS สามสิบเก้า Gripen คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะและต้นทุนการใช้งาน ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อรองรับสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว มีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการรบในอากาศการโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนอีกทั้งยังมีระบบอาวุธและเทคโนโลยี